ค่ะ
你好，
你好，
你好，老师。
老师。
小朋友好，你好吗？
我很好，谢谢。
今年几岁？
八岁。
你叫什么名字？叫
我
เจ้าน้อย
叫
你读什么学校？
我
在
今天是星期几？星期อะไรคะ一二三四
九
วันนี้วัน一星期有几天？
一
อ่ะฟังนะคำใหม่นะคำที่เพิ่งเราสอนให้今天是几月几号อ่ะเงียบเลยวันนี้เป็นเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่เราที่สอนให้แล้วไม่ใช่หรอคะ
วันที่10
วัน นี้เป็นเดือนกันยาวันที่10ค่ะ9月10号นักเรียนต้องตอบว่า今天是9月10号แปลว่าวันนี้เป็นเดือนกันยาวันที่10ค่ะอ่ะลองพูดค่ะ今天
今天
是
是
月
七
ไอ้รับนะ今天是几月几号
今天是
今天
几月几号？
是9月10号ไอ้รับนะ今天是几月几号
今天是几月几号？
七号。
ศิวกรตอบเก่งค่ะเสียงใครน้องนับ今天是几月几号
今天是几月几号？
อย่างเช่นวันนี้วันที่10แล้วพรุ่งนี้ต้องเป็นวันอะไรคะ明天明天มาพรุ่งนี้นะคะ明天是几月几号
明天
明天是几月几号？
9月อะไรคะพรุ่งนี้ค่ะ9月11号พรุ่งนี้วันที่ 11
11 号。
นักเรียนต้องตอบว่า明天是9月11号แปลว่าพรุ่งนี้เป็นเดือนกันยาวันที่11 11แปลว่า11อย่างเช่นเราจะถามว่าเมื่อวานนี้วันอะไรคะเมื่อวานนี้วันที่9นักเรียนก็ต้องตอบว่าถ้าเราจะถาม昨天昨天มาเมื่อวานนี้ค่ะเมื่อวานนี้เดือนอะไรวันที่เท่าไหร่นั้นเด็กก็ต้องตอบว่า昨天是9月9号ถูกไหมคะเมื่อวานเดือนกันยาวันที่9ถูกไหมคะถามใหม่นะ昨天是几月几号昨天 อ่ะเงียบเลยค่ะให้ตอบได้ตอบเลยค่ะ昨天是9月9号ตอบไม่ได้หรอคะนัททำไมไม่เปิดไมโครโฟนคะ昨天是几月几号อ่ะเงียบแล้วตอบไม่ได้หรอคะ昨天是9月9号นะคะต่อไปวันนี้จะให้ทำแบบฝึกหัดค่ะเดี๋ยว อันที่หน้าค่อยมาทบทวนสนทนาอีก ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดบทที่9ค่ะ บทที่9หน้าที่41ค่ะ พร้อมไหมคะข้อที่1เตรียมพร้อมนะคะ พร้อมไหมคะเดี๋ยวเราจะอ่านแล้วค่ะ พร้อมแล้วเขาบอกว่าข้อที่1ให้จงวงกลมคำศัพท์ที่ได้ยินนะ ข้อที่1ให้วงกลมคำว่า คู่จื่อ คู่จื่อแปลว่าอะไรคะให้หาในหนังสือได้เลยค่ะ คู่จื่ออ่ะเราจะทำตามเราสินะ ข้อที่1คู่จื่อเป็น A หรือ B หรือ C คะ อ่ะใครตอบได้ย่าหยีข้อไหนคะคู่จื่อ ข้อไหนคะ ไม่ทราบน้องนัทข้อไหนคะคู่จื่อ ทำเป็นไหมคะคู่จื่อแปลว่า อะไรคะ
กางเกง
กางเกงขาสั้นหรือขายาวคะ
ยาว
ยาว
ยาวครับ
ต้องคู่จื่อแปลว่ากางเกงขายาวค่ะเอาวงกลมค่ะ เสร็จหรือยังคะ ข้อ2ให้วงกลมคำว่า ว่าจื่อว่าจื่อแปลว่าอะไรคะ
ถุงเท้าค่ะ
ต้องถุงเท้าว่าจื่อแปลว่าถุงเท้านะคะ ว่าจือแปลว่าถุงเท้าค่ะ ข้อที่สาม เสร็จแล้วยังคะข้อสองข้อที่สาม T 恤衫ไม่ใช่衬衫衬衫แปลว่าอะไร衬衫
เสื้อยืด เสื้อกันหนาว
ข้อเสื้อยืดเหรอคะ 衬衫เสื้ออะไรคะ มีเสื้อสูทเสื้อไหมพรมกับเสื้อเชิ้ต
เสื้อไหมพรม
เสื้อเชิ้ตค่ะ
衬衫นะคะ
เสื้อเชิ้ตเสื้อไหมพรม
เสื้อเชิ้ต
อันนั้นเหมายีแล้วเสื้อไหมพรมแปลว่าเหมายีแล้วค่ะ 衬衫ค่ะ
เสื้อสูทค่ะ
เสื้อสูท
外套ค่ะ 衬衫แปลว่าเสื้อเชิ้ตค่ะ 衬衫นะคะ เสื้อเชิ้ตนะคะ ข้อสุดท้ายเหมายีเหมายีแปลว่าอะไรคะ
เสื้อไหมพรมครับ
ถูกต้อง
เสื้อไหมพรมค่ะ
ค่ะ รวมเลยค่ะ เหมายี เสร็จยังคะ
นะครับ
ต่อไปข้อสอง
แล้วครับ
อันนี้ให้นักเรียนยงเส้นนะคะเอาเรามาดูสิคะว่า ข้อที่หนึ่งจะเป็นตัวไหน ข้อที่หนึ่งเราจะอ่านให้นะเหรียญเหรียญเป็นตัวไหนคะ ข้อที่หนึ่งเขายงให้ไปแล้วเป็นตัวอย่างข้อที่สองต้องเปลี่ยนเป็นเหรียญเหรียญยี่ฉิงเห็นไหมคะเหรียญยี่ฉิงแปลว่าอะไรคะ นักเรียนเหรียญยี่ฉิงแปลว่าอะไรแต่ว่าอันนี้ให้โยงคำว่าเหรียญต้องเป็นข้อที่สองค่ะโยงไป เดี๋ยวนักเรียนเขียนเองนะอักษรจีนเขียนเองเดี๋ยวเขียนเสร็จแล้วค่อยมารู้เฉลยของเราซื้อทีเดียวค่ะ ข้อสามต้องเป็นตัวอะไรคะ ต้องเป็นตัวอะไรไหนใครดูมั่ง ต้องเป็นตัวอะไรคะ ให้การพูดสิถามว่าอะไร หมวดแล้วเรียกว่าอะไรคะ ภาษาจีนหมวดเรียกว่าอะไรคะ
帽子
ถูกต้องเมาจืออันนี้ต้องเป็นเมา โยงลงมาเลยค่ะเมา มา เสร็จแล้วยังคะ
ครับ
ข้อที่สี่ช่วยกันดูซิต้องเป็นตัวอะไรคะ เสื้อยืดเรียกว่าอะไรเสื้อยืดเสื้อยืด
ที่สาม
ถูกต้องตัวนี้เรียกว่าชีใช่ไหม ชีชีซานยกมาเลยค่ะ ผมป้อมเก่งมากเลยค่ะ ตอบก็เก่งตอบก็เก่งข้อที่ห้า จวงจวงแปลว่าชุดจวงเป็นตัวไหน ข้อที่สอง
อันที่สอง
ยก ค่ะเก่งมากค่ะ นักเรียนได้ยินเสียงเราสื่อชัดไหมคะ ชัดนะ
ได้ยินค่ะ
โอเคค่ะถ้าไม่ค่อยได้ยินเสียงเราช่วยบอกด้วยนะ
ชัด ชัดมาก
ข้อสุดท้ายเชิญซันเชิญจามแปลว่า เสื้อเชิ้ตข้อสุดท้ายก็ต้องรู้อยู่แล้วที่เหลืออักษรให้นักเรียนเขียนเองเดี๋ยว ให้เวลา3 นาทีเดี๋ยวขึ้นมารู้เฉลยว่าเขียนถูกไหม เขียนไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยว17 นาทีเราจะเปิดเฉลยให้ดูนะคะ17 นาที 9:17 นะคะ เขียนก่อนค่ะ เขียนก่อนนะคะเขียนเสร็จแล้วขึ้นมารู้เฉลยเฮ้ยเราซื้อขยายอย่างนักเรียนเขียนสิคะ17 นาทีนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดเฉลยให้ดูค่ะ ตอนนี้นักเรียนลองเขียนเองก่อนค่ะ
เขียนเสร็จแล้วครับเราสิ
เดี๋ยวรอค่ะอีก2 นาทีนะคะยังไม่เสร็จค่ะ ให้เสร็จแล้วรอเพิ่มแป๊บนึงรู้เฉลยทีเดียวค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกร้องเพลงแตงโมด้วยนะชีกวาวันสัปดาห์ที่เราก็ไม่ได้ร้อง
อาทิตย์นี้สอบไหมคะเราสิ
สอบค่ะเดี๋ยวใครที่ยังไม่สอบ มาไหมคะมาไหม
สอบเพลงที่เราซื้อให้ร้องเพลงอะไร
ยังเล่ากูเรียงซื้อเล่ากูนั้นนะคะ
ใช่ใช่
แล้ว
ครูใส่เด็กกินเหล้าหูอยู่ใช่ไหมครับ
คำศัพท์ เหมือนเดิมอะค่ะเหมือนสัปดาห์ที่แล้วอะค่ะ เดี๋ยวเราจะรู้
อันนั้นผมสอบไปแล้วผมนึกว่าเราซื้อให้สอบเพลงใหม่
ใช่ค่ะ ไม่เพลงใหม่ยังไม่สอบเพลงใหม่ยังไม่สอบค่ะ
ผมก็สอบไปแล้วเหมือนกันครับ
อ๋ออันนั้นผมสอบไปแล้วครับ
เพลงใหม่ต้องส่ง
ขอดูบทที่9หน่อย
ค่ะ
เพราะเพลงใหม่ผมร้องได้แล้วครับ
โอ้โหเก่งจังเลยหนูไปฟังเหรอคะ
เพลงใหม่ผมร้องได้เลย
หนูไปเปิดฟังหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมไปเปิด
โอเค นักเรียนสามารถกลับบ้านไปเปิดฟังได้ยิง QR code ในหนังสือมันก็จะมีเลยค่ะ เสร็จแล้วยังคะอีก1 นาทีนะคะเร็วๆค่ะจ้ายงจ้ายง อีก1 นาทีนะคะ คนที่ยังไม่สอบสงสัยไม่แน่ใจว่าวันนี้มาหรือเปล่าค่ะ ส่วนมากไม่ได้สอบก็ไม่มากันค่ะไม่ได้มาเรียนอ้าวพร้อมแล้วนะเรามาดูก่อนว่าเฉลยนักเรียนทำถูกไหมคะ ตรวจดูซิว่าตัวเองถูกไหมคะ ถูกไหมคะมีใครผิดไหมคะ
ถูกหมด
ครับ
ถูกหมดค่ะ ถูกหมดค่ะ
เก่งค่ะ ต่อไป
ถูกหมดครับ
ถูกนะคะเก่งมากเลย
ถูกหมดค่ะ
ต่อไปหน้านี้เราจะมาทำหน้านี้เขาบอกว่าให้นักเรียนรู้รูปภาพแล้วเลิกคำต่อที่ ข้างบนมาเติมลงไปในช่องว่างข้อที่1 ทีชี่ซันแปลว่าอะไรคะทีชี่ซันแปลว่า เสื้อยืดอันนี้ก็เติมลงไปข้อที่1ตรงนี้ ข้อที่2ส่วนคู่แปลว่าขาสั้นขาสั้นอยู่ตรงนี้ค่ะเติมลงไปนะคะข้อ3เมาจือเมาจือแปลว่าอะไรคะ หมวก
หมวกครับ
แปลว่าหมวกก็เติมลงไป
ข้อหนึ่งแปลว่าอะไรเหรอ
คุณครูครับก็หนึ่งแปลว่าอะไรหนูไม่ทัน
ข้อหนึ่งเสื้อยืดเสื้อยืด
แปลว่าที่ชี่ซานที่ชี่ซานเสื้อยืดนะคะ อันนี้ไม่รู้นั่นเองก็เปิดดูในหนัง
อันที่สี่ใช่ไหมคะ
อะไรคะ
แล้วอันที่สองคะ
อันที่หนึ่งรูปภาพที่สี่ใช่ไหมคะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเราทีละข้อกันนะคะ
แล้วอันที่สอง
อันที่ 1ก่อนนะ
โอ้ ยข้อที่สี่นั่นมันสูตรไม่ฟังเหล่าซื้อล่ะ
หยุดก่อนนะคะฟังก่อนค่ะข้อที่1ทีชี่ซาน ทีละข้อก่อนละกันค่ะทีชี่ซานแปลว่า อะไรคะ
เสื้อยืดครับเสื้อ
เสื้อ
ยืด
ยืดครับ
ยืดค่ะ
ก่อนเติมก่อนเติมก่อนเลยค่ะทีละข้อค่ะ T 恤衫เสื้อยืดเติมเลยค่ะ หรือนั่งจะเขียนเลขไปก่อนก็ได้ค่ะเลขหนึ่งเขียนไปก่อนแล้วก็มาเขียนทีหลังอย่างนั้นช้าค่ะ เขียนเลขหนึ่งไปก่อนเสื้อยืดออฟซ่าเขียนเลขหนึ่งไปก่อนนะคะออฟซ่าตั้งใจมากเลยค่ะน่ารักข้อสองเขียนเลขหนึ่งหรือยังคะเสื้อยืด
เขียนแล้วค่ะ
ข้อสอง短裤短
กางเกงขาสั้นครับ
แปลว่าถูกต้องขาสั้นเป็นเลขสองเขียนไปเลขสองก่อนค่ะ อย่าเพิ่งเขียนอักษรจีนไม่อย่างนั้น จะช้ามากเลยค่ะ เขียนเลขสองไปก่อนตัวคู่เขียนเลขสองหรือยังคะ
นะครับ
ต่อไปข้อที่สามเมาจือแปลว่า
หมวกครับหมวกครับ
หมวก ค่ะเลขหมวกเขียนเป็นเลขสามค่ะ หมวกเขียนเป็นเลขสามต่อไปออมซ่าทำไหมคะทำนะ ข้อที่สี่เจ๋จือแปลว่ารองเท้ามีไหมคะรองเท้ามีไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะ ไม่มีค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจข้อที่ห้าว่าจือว่าจือแปลว่าถุงเท้ามีไหมคะ
ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ข้อสี่กับข้อห้าไม่มีนะคะ ข้อหกว่ายเท่าแปลว่าเสื้อสูทมีไหมคะ
มีค่ะ
มี
มีค่ะ
มีครับ
ไปเสื้อสูทเป็นเลขหกค่ะ เสื้อสูทเป็นเลขหกเขียนเลขไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเขียนนะคะ เลขหกเป็นเสื้อสูทนะคะว่ายเท่าแปลว่าเสื้อสูทค่ะ ต่อไปข้อเจ็ดเหลียยี่ฉุนแปลว่ากระโปรงชุดเสร็จมีไหมคะ
มีค่ะ
มี
มีเขียนไปเลขเจ็ดค่ะ ต่อไปข้อที่แปดเหมายี่แปลว่าเสื้อไหมพรมมีไหมคะ
มีครับ
ไม่มีค่ะ
เขียนไปเลขแปดค่ะเข้าใจนะที่เหลือเขียนได้เลยค่ะ เขียนได้เลย เดี๋ยวจะให้ดูเฉลยเดี๋ยว 9:25จะให้เปิดเฉลยหน้านี้นะคะเขียนเลยค่ะ
大西门南门右门，铁开脚边两道门，你吃你问，我吃你问，留下空碗当小船，留下空碗当小船。
ร้องไปด้วยนะคะ ร้องด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ร้องไม่ได้ค่ะ
大西瓜呀嫩又圆，切开嚼边两大碗。你吃一碗，我吃一碗，留下空碗当小船，留下空碗当小船。大西瓜呀圆又圆，切开嚼边两大碗。你吃一碗，我吃一碗，留下空碗当小船，留下空碗当小船。大西瓜呀嫩又圆，切开嚼边两大碗。你吃一碗，我吃一碗，留下空碗当小船，留下空碗当小船。
นับลองได้แล้วใช่ไหมคะ นับลองดูค่ะ นับค่ะ ลองให้เราจะฟังหน่อยค่ะตาชี้กว่าหนึ่งสองสาม ดังๆหน่อยนะดังๆนะคะ ตา ลองสิคะ ตาชี้กว่ายังเย有缘เร็ว อ้าวบอกว่าร้องได้แล้วเมื่อกี้ปอป้อมร้องได้ยังคะ
ไม่เอา
ยังร้องไม่ได้เหรอ
ให้นายร้องก่อน
ออฟซ่าร้องได้ยังคะ
ได้แล้วครับ
ออฟซ่าร้องเลยค่ะ
ตาร้องก่อนนะ
โอเคออฟซ่าร้องก่อนเดี๋ยว น้องรับขึ้นร้องนะ ร้องเลยค่ะออฟซ่า
ชาชิชิมา มาชาชิมา อะไรต่อ
大西瓜呀圆又圆，切开我这样ร้องไม่ได้เลย 切开อะไรคะ 小边两大碗 เดี๋ยวเปิดให้มาฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
大西瓜呀圆又圆，切开嚼边两大碗。你吃一碗，我吃一碗，留下空碗当小船，留下空碗当小船。
大西瓜呀圆又圆，切开就变两大碗。你吃一碗，我吃一碗，留下空碗当小船，留下空碗当小船。大西瓜呀圆又圆，切开就变两大碗。你吃一碗，我吃一碗，留下空碗当小船，留下空碗当小船。大西瓜呀圆又圆，切开就变两大碗。你吃一碗，我吃一碗，留下空碗当小船，留下空碗当小船。
ได้ยังคะ ร้องได้ยังคะโดนร้องได้ไหมคะ สองรอบแล้วนะ อ่ะออฟซ่าลองร้องดูเมื่อกี้ยังร้องไม่เสร็จเลยค่ะออฟซ่าร้องเลยค่ะ ตาชีกว่า อ่ะร้องนะคะ
ตาชินีมา
圆又圆，切开就两大碗。
ตาชินีมา ตาชินีมา
留下空碗当小船。 อ่ะลอง
ตาชินีมา
当小船，留下空碗当小船。เอาใหม่ดีคะ เอาใหม่ค่ะออฟซ่า ตาชีกวาค่ะ
ตาชินีวา
圆又圆
หน้าไหนนะคะ
เวียนจุ
60ค่ะ
ชินีมา
切开就变两大碗 เอาลองอ่านสิ切开就变两大碗
เจีย เย็นตาตะวัน
你吃一碗，我吃一碗，
แต่ชินิ วัน
留下空碗当小船，留下空碗当小
เจียว วันจวนเป่าชินิวา วันเตียต้นบางเจ้า
โอ้ยเอาค่ะก็ยังเก่งอะร้องได้มั่งย่าหยินร้องได้ยังขอร้องร้องได้ยังคะ เอาฟังอีกรอบนึง ไม่ยากนะง่ายๆทำไมนักเรียนร้องไม่ได้อะคะมีแค่สามค่ะสามบรรทัดเองค่ะตาชีกวายาเยนเยาเยน
หน้าไหนนะคะ
เช เชเลียงตาวะอะไรคะ
ผมไม่กล้าร้องอ่ะ
หน้าไหนนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะต้องกล้าค่ะไม่เป็นไรหรอก ต้องกล้าแสดงออกบ้างนะคะ
หน้าไหน หน้า60
ไปนะ
大西瓜
อ่ะร้องเลยค่ะใครร้องอยู่คะ
我喜欢，别山高飞干小船，你身后我当小船。
โอ้โหเก่งค่ะ ร้องได้แล้วนี่เห็นไหมใครร้องได้อีกคะ
ผมครับ
ใครคะปกป้อมเหรอคะ แล้วศิวกร
ครับผม
โอเคร้องเลยค่ะซื่อๆเก่งมากเลยค่ะ
那人要见，要见见头，你希望，我希你望，你将我们当成。
留下空碗当小船，留下空碗当小船。นักเรียนกลับไปไปฝึกร้องเยอะๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเทอมสองจะเพลงนี้นะคะ หน้าที่60ไปฝึกร้องนะคะตาชี
แล้วสอบเทอมสองเลยเหรอครับเราครู
ใช่ค่ะใช่ค่ะอ่านเทอมแรกไม่สอบแล้วสอบไปแล้วไงคะเทอมที่หนึ่งสอบ
ผมว่าคงลืมแหละเทอมสอง
อะไรคะ
กว่าจะสอบผมว่าน่าจะลืมแล้ว
น่าจะแต่น่าจะต้องไปฝึกค่ะถ้าไม่ฝึกก็เหมือนเดิมค่ะไปยิง QR code บทที่10นะคะ QR code ในหนังสือบทที่10แล้ว
หนูเริ่มได้แล้วค่ะแต่ยังไม่คล่อง
ไปฝึกร้องนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะลองมาให้ร้องอีกทีหนึ่งว่าใครร้องได้แล้วบ้างใครพร้อมที่จะสอบเทอม2แล้วนะ วันนี้หมดเวลาแค่ใครยังไม่เสร็จคะไปฝึกหัดมีใครไม่เสร็จหน้าไหนไหมคะ เสร็จหรือยังคะ เสร็จหมดแล้วนะเอาว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะขอเก็บหน้าจอก่อนนะคะอย่าลืมไปฝึกร้องเพลงหน้าที่60นะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้สำหรับวันนี้เช่เช่เราสุก่อนนะคะเราจะขอลาก่อน
老师再
再见。
อย่าลืมไปฝึกร้องเพลงนะ 再见อย่าลืมไปฝึกร้องเพลงนะ再见บ๊ายบาย。